มากๆโอ้นี่แต่นักดนตรีนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะวงสอนสุพรรณจริงแล้วเนี่ยหญิงก็แบบกังวลเนาะว่าเพลงเราอะเพิ่งปล่อยมายังไม่ถึงเจ็ดวันเลยค่ะอาจารย์ขานะคะแต่อาจารย์เก่งมากๆเลยค่ะว่าว่าแต่โน้ตที่มีอยู่เดี๋ยวหนูขอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะยังไงฝากด้วยกับเพลงเพลงนี้นะคะเหนือกาลเวลาซิงเกิลใหม่จากหญิงเนาะและเดี๋ยวเพลงใหม่ๆของหญิงนะคะภายในปีนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะคะเตรียมแชร์กันอย่างรัวๆเลยปีนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจัดเต็มให้สำหรับในเรื่องเพลงใหม่ๆนะคะแล้วก็สามารถขอฟังได้ทางคนลูกทุ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวฟังกันอีกสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันเพลงนี้เนี่ยเชื่อว่าพี่ๆน่าจะร้องตามกันได้นะคะเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเนาะหายเหนื่อยละร้องต่อ เมื่อเพราะว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเลยเธอว่าหรือเปล่า ที่เราได้เป็นคู่รักกัน ความเหมาะสมในเรื่องที่ยื้อกัน ถึงในใจมันอาสุดท้ายต้องยอมจำนน บอกเหตุผลของเราแยกกัน แต่ความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตา กี่ครั้ง แค่ให้ฉันได้ฟังเธอ สักคำพูดในวันที่ใจ จาง อยากให้รู้ว่ารักมากมากอาจจะรักเราไม่ออกมา เกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอ ก็ชนะความวุ่นวาย วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกไปไกล จริงแล้วใช่ไหมฟ้าดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อยต่ำ ต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตา ขอบคุณนะคะพี่โป โลกใบนี้มีคนมากมาย ทำไมต้องเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจ จับมือแม่หน่อย เราสิ้นลม แต่อยากพบกับเธอสักคนสักหน่อย แค่ฉันได้มองเธอ สักคำ และได้รู้เธอ ของฉันและให้รู้ว่ารักกันได้ อยากจะรักรักกันออกมา แต่ชาตินี้แค่ได้พบเธอ เราชนะเพียงได้ไหม วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแก้วไกล ท่อนต่อไปนะคะเป็นท่อนสุดท้ายแล้ว อยากฟังเสียงนะคะอยากฟังพลังของคนลูกทุ่งช่วยหญิงร้องดังๆนะคะ แค่ให้ฉันได้มองเธอ สักคำ อะไรนะคะ อีกนิดอีกนิด โอ้โห วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแก้วไกล คนรักกันไง ถึง ไม่เข้า ใจ ตบมือให้หญิงดังเท่าไหร่ขอให้รวยรวยรวยกลับไปเท่านั้นเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า
และนี่คือเสียงเพราะๆจากพี่สาวของเราค่ะพี่หญิงทิติกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหญิงทิติการนะครับอ้าวกรี๊ดหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับหญิงทิติการมากันเยอะมากนะครับมากันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เดี๋ยวคุณจริงที่อยู่กับเราก่อน
ใช่ค่ะ
ร่วมลุ้นจับรางวัลกับเราก่อนนะครับแน่นอนนะฮะวันนี้ผมดีเจพัทนะครับและเจหวีศักดิ์เสือเหล็กนะครับพร้อมด้วยคุณหญิงทิติการ
ค่ะพี่พัด ค่ะ
อ๋อคนนี้เหรอคะเจ๊หวี
ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาได้เขาได้แต่เสียง
เอาเหรอฮะ
ใช่
เขามีน้องชายด้วยนะ
เอาเหรอน้องชายเขาชื่ออะไร
ใช่ น้องชายฝาแฝด
ชื่ออะไร
ชื่อหมี
ชื่อหมี
บางวันเป็นผู้ชายชื่อน้องหมี
ครับ
แต่บางวันใส่วิกสีฟ้านี่เจ๊หวีอ่ะ
ตกลงคนเดียวกันด้วยฮะ
พี่น้อง
พี่น้องกันนะฮะ เออครับ
นะคะค่ะ
อ้าวแน่นอนนะฮะเราต้องขอบคุณด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับสำหรับช่วงนี้ด้วยนะฮะแน่นอนขอบคุณ Eminent แอร์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกนะครับแน่นอนนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลด้วยและที่สำคัญนะครับต้องบอกเลยว่ รางวัลใหญ่มากๆจาก Eminent Air ใครอยากได้ไหนขอมือหน่อยเร็ว
นี่ ค่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนนะเจ้าหมี
หน้าร้อนนี่ยกกันขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะนี่
นี่เลยนะแน่นอนนะ
เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเราบอกกันว่า Eminent Air เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินครับคุณคุณคุณพี่ครับเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกทำไมต้องพูดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะต้องบอกเลยว่าเวลาที่เรานึกถึงแอร์เนี่ยบางคนจะนึกถึงแอร์ของต่างประเทศถูกต้องไหมบางคนอาจจะติดแบรนด์
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม อาจจะติดแบรนด์ที่เราเคยใช้กันมานานนมเนิ่นนานอะไรแบบนี้วันนี้บอกเลยนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของคนไทยแบรนด์หนึ่งก็คือ Eminent นี่แหละ
อ๋อ
และที่สำคัญเขาไม่ธรรมดาเขาคุณภาพมากๆเพราะว่าขายดีทั้งในเมืองไทยและเขาส่งไปขายทั่วโลกด้วยนะครับแอร์
ค่ะ
Eminent นะครับแน่นอนมีรุ่น Premium First Class เอส อี ใหม่นะครับรุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ห้านะทุกคนนะครับและห้าดาวด้วยก็คือทนเขาใช้คอยทองแดง
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นคอยทองแดงที่รับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึงสิบปี
โอ้โห
รับประกันยาวมากอ่ะ
คุณภาพมาก
เพราะเขาทนไงเขาถึงมั่นใจรับประกันยาวถึงสิบปีดีไซน์เขาก็หรูนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากๆนะครับระดับ auto swing สี่ทิศทางด้วยและในส่วนของ Eminent รุ่น Premium Classic เอส อี เนี่ยนะฮะเขารวมฟังก์ชันนะครับที่ช่วยให้อากาศสะอาดอัปเกรดฟิลเตอร์นะครับรวมไปถึง Hygienic Plasma ตัวนี้จะช่วยยับยั้งไวรัสอ่าเดี๋ยวนี้บ้านเราเชื้อโรคเยอะ
ใช่แล้ว
โควิดตอนนี้เริ่มที่จะมีสายพันธุ์ใหม่แล้วด้วย
ค่ะ
อย่าชะล่าใจนะฮะต้องมีตัวช่วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับพร้อมดักจับสิ่งสกปรกฝุ่นละอองนะครับเช่นเส้นผมที่บ้านเจ้าหมีเส้นผมเยอะไหม
เยอะมากค่ะพี่ผมทุกวันค่ะ
บ้านใครเส้นผมเยอะบ้างครับอยากได้ไปใช้ไหมโอ้โหทั้งนั้นเลยนะรวมไปถึงขนสัตว์เลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัข
ค่ะ มีเลยค่ะเต็มบ้าน
ขนเพียบเลยฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าอีกครั้งเขามีแผ่นกรองแผ่นกรองนะครับที่ช่วยกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับบางบ้านเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวมันกลิ่นมันเหม็นไง
ใช่พี่พัด
ใช่ไหมตัวนี้มันจะช่วยได้รวมไปถึงก๊าซหรือว่าพวกกลิ่นที่เป็นอันตรายเดี๋ยวนี้โรงงานเคมีนี่ขายกันเยอะแยะ
ค่ะ
เราต้องมีตัวช่วยนะครับมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับเพื่อให้อากาศในห้องสะอาดสดชื่นและทำให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ในราคาที่ประหยัดทั้งเครื่องและประหยัดทั้งค่าไฟด้วยนะครับแน่นอน move สู่อีกระดับของการประหยัดไฟได้แล้ววันนี้นะครับที่ตัวแทนจำหน่าย Eminent ทั่วประเทศเอาเลยครับขอบคุณ Eminent Air เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกมีกี่รางวัลตอนนี้ครับเจ้าหวี
ตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมดห้ารางวัลค่ะพี่พัดขานะคะแต่พี่เราแจกกันอันดับแรกคือสามรางวัลก่อนนะคะ
ใช่ครับสามรางวัลใช่
แล้วเดี๋ยวจะมีห้ารางวัลเสริมจากพี่หญิงส่วนตัว
เป็นพิเศษให้กับแฟนคลับหญิงทิติการด้วยไหนใครอยากได้ครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้
ยกมือกันเต็มเลย
ใช่ครับ
นะคะอ่ะ
เอาละ
ค่ะพี่พัดได้เวลานะคะทำการแรนดอมค่ะ
แรนดอม รางวัลแรกนะครับจะเป็นรางวัลแอร์เคลื่อนที่รุ่น Emotion มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ
หมายเลขหนึ่งสามห้าค่ะ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหม
สำรวจที่ wristband ข้อมือตัวเองเลยนะคะ
ดู แบรนด์ตัวเองนะครับ มีไหมครับ ถ้ามีแสดงตัวตรงนี้ก่อนเลย
มีไหมคะ
มีไหมครับ รางวัลนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคอ่ะ
นะคะ
มาแล้วนะครับ รางวัลต่อไปเลยครับ เป็นเครื่อง
แรนดอมก่อนเลย
รางวัลนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ รุ่น เค ไอ เอ พี หนึ่งหนึ่งสองห้า มูลค่า แปดพัน บาท
หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวไปแสดงตัวด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
หมายเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ ยินดีด้วย อ่ะ รางวัลต่อไปครับเจ๊หวีคือเครื่องฟอกอากาศรุ่น
ค่ะ
เค ไอ เอ พี หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มูลค่า เจ็ดพัน บาทครับ
ค่ะอ่ะไม่รอช้าทำการแรนดอมค่ะหมายเลขหนึ่งห้าแปดค่ะ
หนึ่งห้าแป
ใครคือผู้โชคดีนี่เสียงอยู่ข้างหน้าพี่พัด
ด อ่า ไปด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ถ้ามาช้าหนูขนกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวเราเอาคนละเครื่องนะ
ค่ะ
ให้คุณหญิงด้วย อย่าช้านะ
ด้วยด้วย
แน่นอนนะฮะ และตอนนี้คุณหญิงทิติการมีรางวัลพิเศษ
ใช่ค่ะ
นี่ อ้าว ไหนเสื้อขอเสื้อหน่อยครับ มา
นี่
นี่ มีห้ารางวัล และที่สำคัญแต่ละรางวัลเนี่ย
เราต้องให้
คละสีด้วย
เราต้องให้นายแบบใส่โชว์ไหมคะ
เอางั้นเลยนะ
เอ่อ
โชว์ได้ไหม
นายแบบประมาณหนูน่าจะได้คนละครึ่งตัวค่ะ
ตัวเล็กเกินไปแบบ
อ่ะก็เป็นผ้าที่แบบว่าใส่สบายในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
นี่
แล้วก็มีรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
นี่
นี่
ที่หน้าตาละไม้คล้ายหญิงทิติการค่ะ แต่เอาแต่เอาจริงๆเถอะยังไงในเสื้อยังไงก็ไม่สวยเท่าตัวจริงหรอก
ค่ะ
เออถูกไหมถูกต้องนะครับ
ชมตัวเองไว้ก่อนอ่ะวันนี้หญิงมีห้ารางวัลแล้วก็มีทั้งหมดมีมีหลายสีนะคะเดี๋ยวเราจะแจกยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะห้าสีค่ะ ก็เดี๋ยวทำการแรนดอมต่อค่ะ
เรา แรนดอมนะเจ้าหมีนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะรางวัลแรกนะครับเป็นของใครอ่ะแรนดอมเลยครับ
ใช่ค่ะ
หมายเลขสองสาม
สองสามเจ็ดค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปแสดงตัวด้านหลังเวทีอ่ามาแล้วนะครับ
นี่ มาทางด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
ด้านข้างเวทีด้านนี้เลย
ค่ะอ่ะต่อกันเลยค่ะรางวัลที่สองนะคะหมายเลขสองเจ็ดหนึ่งค่ะ
สองเจ็ดหนึ่ง ยินดีด้วย
นี่
เหลืออีกสามรางวัลครับเจ้าหวี
ค่ะลุยต่อกันเลยค่ะหมายเลขหนึ่งสี่สี่ค่ะ
อ่ายินดีด้วยครับอีกสองรางวัลครับ
นะคะ อีกสองรางวัลจัดเลยค่ะหมายเลขแปดค่ะ
เลขแปดนะครับเย้ด้านข้างเวทีเลย
นี่ ผู้โชคดีอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
รางวัลสุดท้ายครับ
รางวัลสุดท้ายค่ะเชิญแรนดอมค่ะหมายเลขเจ็ดสิบเก้าค่ะ
โอ้เลขสวยเลขสวยยินดีด้วย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครบห้ารางวัล
ห้ารางวัลจากพี่หญิงทิติการ
ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากหญิงนะคะจะได้แบบว่าเออใส่อะไรเงี้ยไปออกกำลังกายก็ได้หรือว่าใส่นอนใส่อะไรก็ได้
น่ารักที่สุดเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ชื่นใจ
อยากให้คุณหญิงฝากผลงานนิดหนึ่งเพราะว่ามีเพลงที่แบบอยู่ใช่อยู่ที่คลื่น
ล่าสุด
ค่ะ
เราด้วยที่เราเปิดกันบ่อยมากๆแฟนคลับชอบมากๆกับเพลงเหนือกาลเวลานั่นแหละ
ใช่
ค่ะก็เป็นเพลงที่หญิงตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทนะคะก็ตอนนี้เนี่ยหญิงก็เป็นศิลปินอิสระนะคะแล้วก็ทำเองทุกอย่างไม่ว่าจะการหาเพลงหาดนตรีคิดพล็อตเรื่องเองทุกอย่างเองหมดเลย
ค่ะ หนูการันตี
ค่ะคือทุกอย่างเนี่ยเอาประสบการณ์ที่สั่งสมมานะคะ
ครับ
ที่พอจะมีเนี่ยก็เอามารวมทำเพลงได้ละค่ะยังไงฝากไว้ด้วยเพลงแรกเปิดประเดิมของปีนี้ของหญิงก็คือเพลงเหนือกาลเวลาและปีนี้นะคะก็จะมีอีกหลายๆเพลงที่ตามๆมาและแน่นอนหนูจะมีหนึ่งเพลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และหนูได้นางเอก เอ็ม วี เพลงของหนูแล้ว
ค่ะ
ว้าว
ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลหันขวา
วิ
ฮะ เจ๊หวีเหรอครับ
หนูไม่ได้พูดเล่นนะพี่ๆหนูพูดเรื่องจริง
ทาบทามเรียบร้อยค่ะ
ท้าบทามเรียบร้อยหาชุดหา prop แล้ว
ใช่
สุดยอด เจ๊หวีเป็นนางเอก
อ่า
ตอนนี้นะฮะที่พาหุรัดผ้าไม่มีแล้วค่ะ
เลยเหรอฮะ ครับ ทำไมฮะ
เหมามาให้หนูหมดแล้วค่ะ
เออ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวจะต้องรอดูแต่แน่นอนว่าถ้าใครถ้าใครแบบว่าชอบ
ครับ
feel เพลงสไตล์หญิง
ครับ
หญิงก็จะไม่ให้คุณที่ตั้งใจฟัง feel ของหญิงเนี่ยเสียใจแน่นอนนะคะเดี๋ยวได้ฟังกันที่คลื่น
อ่า
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากที่คลื่นคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม แล้วนะครับ ช่องทาง YouTube หรืออะไรฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
หญิงทิติการ Official นะคะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะทุกท่านนะคะไปกด subscribe ไปช่วยกันดูหน่อยถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นนุ่งนะคะยังไงฝากด้วยเพราะว่าทุกๆเพลงเนี่ยหญิงก็ตั้งใจทำนะคะยังไงฝากด้วยนะคะกับทุกๆบทเพลงของหญิงรวมถึงงานอื่นๆนะคะที่ที่ที่ได้เห็นกันอยู่แล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวจะมีออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณหญิงทิติการด้วยขอเสียงปรบมือให้กับหญิงทิติการด้วยครับ เย้
ขอบคุณพี่หมีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ